สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้พาชมสวนค่ะชมสวน โอ้ ดูกล้วยก่อน ออกปลีแล้วพี่น้อง โอ้ อันนี้ปีใหญ่ ปีใหญ่ จะได้กินผลผลิตแล้ว ปลูกมา3 ปี มีแต่แล้งแล้งแล้งปีนี้ก็โอเคหน่อยหนึ่งอยู่มะพร้าว มะพร้าวทำไมยอดใบอะไรกินใบมัน อินทผลัมเรา เก็บผลผลิตแล้ว มีอยู่2 ต้น บรรยากาศยามเช้า ชมสวนด้วยกันนะคะ กล้วยมีเครือหรือยัง มะพร้าวก็เริ่มโตแล้วแต่ ด้วงเจาะยอด ใส่หายหรือยัง มันจะได้ผลผลิตอยู่ละมั้งมะพร้าว ซื้อมา4 ต้นเหลือ2 ต้นตายไป2พี่น้อง แต่มะพร้าวแพงมากเลยนะ ต้น180อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอก ขี้วัว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน วันนี้พาชมสวนชมสวน ฝรั่งเรา ฝรั่งเริ่มออกดอกแล้วต้องการฝุ่นแล้ว มะละกอมะละกอ แขกดำ แขกดำแล้งก็เลยเป็นลูกสั้นๆ ลูกไม่ยาว
ตัวบ่ได้กินงัวเองบ่ ได้กินฟาง2 วัน
ไปกินฟาง เพราะมันบ่อยู่ แหกแต่แขกกีตาเติมมันก็ลองเรียกเลย โอ้สุกแล้วตัวเนี่ย ฝรั่งสุกแล้ว ทำไมมันไม่โต
บ่ได้รดน้ำ
เนี่ยดูดิขาวเจ๊ะแต่มันไม่โต
ฝรั่งมันชอบน้ำเนี่ยหลุดวันหลุดวันหลุดวัน อ๋อไปอยู่ที่ไหนหน่อย
นู่น
มันหิวหลุดบ่ไหวมันตาย
บ่มีสีสิ้นสุดเลย เดี๋ยวก็เอาสายยางเปิดสปริงเกอร์เลยเรียบร้อยเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็นั่นนะก็นี่
ใครว่าทำสวนมันสุดใครว่าทำไหนทำนามันสุด มึงอยากสุดมึงไปจกขบ สุดแต่ จกขบ
เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ลงทุนไอ้นั่นไอ้นี่ไปกับอุปกรณ์หมด
ต้องหาสิ่งที่สบายใจ แบตเตอรี่สองอันใหม่มั้ย มันที่ใส่บ่ทนเลย อ่านสองตัวเลยได้แบตเตอรี่
มะม่วงกำลังออกดอก มะรุมกำลังงามมะรุมก็แก่เร็วนะพี่น้องวันนั้นยังออกดอกวันนี้เป็นติดลูกแล้ว ขอบคุณค่ะวันนี้พามาชมสวนนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ มารุมเราค่ะอุ้ยตรงนี้ดกมาก ลืมให้ดู ดกมากเลยพี่น้อง ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ